ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาเปิดกล่อง อันนี้เราซื้อกล่องรองเท้ามา เราจะใส่รองเท้าแบบนั้นเนาะ เราสั่งมา สั่งมาจากจีนเลยครั้งแรกเลยที่เราสั่งใน ใน taobao อ่ะ อันนี้ก็คือสั่ง taobao มา ครั้งแรกในชีวิตเลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่ามันจะได้ดั่งใจไหมโอเค เราขอเปิดก่อนเนอะ เราชอบแบบนั้น ก็จะมีโค้ดแบบนี้ให้ แล้วก็จะมี อู้ แล้วก็มันจะมีแบบนี้เนาะ ใช่ไหม ยอด เราต้องพอใจในสินค้าใช่ไหมเห็นพลาสติกตรงนี้ก็เห็นน่าจะพอใจ โอ้มันจะเป็น box แบบนี้ เขาก็ห่อมาให้อย่างดีเลยนะ ใช่ไหม ก็ ไม่กี่ก็น่าจะได้อยู่ เราไม่ ต้องดูว่ากประกอบแบบไหนกันแบบนี้ใช่ไหม มันใช้ได้เลย ใช่ เราหากล่องที่มันเป็นพลาสติกแบบนี้หมดเลย ที่เราซื้อมาตัวนั้นน่ะ มันจะแบบ ข้างๆมันจะเป็นอ่อนๆ เป็น มันไม่แข็งแรงอ่ะ เราอยากได้ที่มันแข็งแรง เราก็หาหาซื้อในเน็ตเนาะ มันแบบว่าเหมือนกับ เสี่ยงเสี่ยงเอาอย่างเงี้ย บางบางที ของมันมาไม่ตรงกับ ของไม่ตรงปกเนาะ เดี๋ยวเรา ทำยังไง เออ how to do I think so I cannot do I don't know how to fix then what this this ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาอีกกล่องนึงแล้วนะที่ใส่รองเท้า เราจะมาให้ดูก่อน คราวที่แล้วเราได้มาแบบนี้ นี่ไง อันนี้เป็นสีสีขาวนะ อันนี้เป็นสีขาว แล้วนี่จะเป็นสีดำ เราสั่งมาสองแบบเพื่อที่จะให้ดูว่าอันไหนมันสวยกว่ากัน แต่ว่าเราสั่งมา ยี่สิบสี่ ตอนนี้ได้มา สิบ อยู่ แล้วก็มัน เราก็ไม่รู้นะว่าเขาส่งของยังไง มันเหมือนทยอยมาทีละกล่องอะเรา แล้ววันนี้มาอีกกล่องนึง เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ส่งมาพร้อมกัน อันนี้เป็นสีดำ ใช่แล้วสีดำเดี๋ยวเราจะแกะ โอเค แกะออก นี่ดำแบบนี้ มันก็ตรงนี้มันก็จะเป็นใสแล้วนะแต่อันนี้นี่มันเป็นสีขาวใช่ไหม ตรงนี้มันจะเป็นสีขาว แต่อันนี้มันก็คือตรงนี้มันจะเป็นสีดำ นี่เป็นสีดำ นี่ก็เป็นใสเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบดู นี่เลย นี่ เนี่ยมันก็เป็นสีใสเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวเรือนมันจะเป็นสีดำ เราสั่งมาสองแบบ อืม พูดถึงนะคุณภาพการันตีของมัน ก็คือถือว่าใช้ได้มากเลยนะ ดีมาก ดีมากเลยทีเดียว แต่ราคามันก็จะสูงหน่อย ไม่สูงหน่อยสูงมากเลยนะ <laughs> โอเค ถ้าใครสนใจสั่งซื้อแล้วว่าเราจะเอามาขายด้วยนะ ถ้าสั่งมาเยอะๆก็น่าจะถูก ไม่ไม่รู้ มันน่าจะถูกกับการขนส่งเปล่าไม่รู้ เราไม่แน่ เดี๋ยวลองไปศึกษาดูก่อน ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งมาดู โอ้โหแต่มันจะเป็น pre-order นะ ประมาณเดือนนึงนู่นน่ะ เดี๋ยวเราประกอบก่อน นี้ วันนี้รู้วิธีประกอบละ ประกอบง่าย ถ้ารู้วิธีนะ ตอนแรกเราไม่รู้วิธีแล้วก็แบบประกอบยากแต่วันนี้ง่ายๆแล้ว <laughs> เออ